ช่วงปีนี้เราเห็นข่าวของบุคคลที่ ออกมาบอกว่าเขามีความสามารถในการรักษาโรคมากมายนะครับ ต้องเรียกว่าใช้คำว่าหลากหลายความเชื่อ สิ่งที่ผมอยากจะคุยวันนี้ เพราะว่ามันมี ประเด็นในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาครับที่ผมเชื่อว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนไม่คริสเตียนก็จะเห็นในข่าวนะครับ พูดถึงเรื่องของ การที่มีข่าวว่ามีกลุ่มคนนะฮะใช้นามของพระเยซูคริสต์เนี่ยในการรักษาโรคนะครับ แล้วก็กลายเป็นเรื่องราวที่ดูแบบ อยู่ในโซเชียลนะครับ ต่อเนื่องจาก การรักษารูปแบบอื่นที่เราเห็นในช่วงผ่านมาในช่วงปีนี้ที่มีความหลากหลายมากมายนะครับ มนุษย์เราทุกคน พยายามหาทุกวิถีทางในการรักษาสิ่งที่เรารักนะครับ ไม่ใช่แค่มนุษย์กับมนุษย์ด้วยกันเท่านั้น หรือแค่คนในครอบครัวรวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ แสดงว่า พระเจ้าได้ใส่อะไรบางอย่างในหัวใจของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง การพยายามหาวิธีการรักษา ให้กับสิ่งที่เรารัก ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วนะ เพราะการรักษา ด้วยกระบวนการใดๆ ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าเฮ้ยคุณจะเชื่อแบบไหนรักษาแบบไหนไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ เพราะพระเจ้าใส่หัวใจแห่งความรักเข้ามานะครับ และแน่นอนครับเมื่อเราพูดถึงหลักการของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ซึ่งวันนี้เราจะพูดแค่เรื่องของความเชื่อในแบบพระเยซูคริสต์นะครับ การที่พระเจ้า ประสงค์ อยากที่จะให้เราได้ รับการ รักษาแบบที่มี เห็นในคลิปนะครับ หรือแม้กระทั่ง ในคริสตจักรของท่านเอง หรือบางคนที่อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วเอ๊ะทำไมพระเจ้าพระเยซู ถึง ประสงค์ที่อยากจะรักษานะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาพูดว่ารักษาแบบไหนนะครับตามหลักพระคัมภีร์ แต่พระเจ้ามีหัวใจ อยากให้มนุษย์ได้รับการรักษา เป็นเรื่องจริงไหม อย่างแรกเป็นเรื่องจริงครับ พระคัมภีร์พูดถึงการรักษาโรคมากมายนะครับ ที่พระเยซูคริสต์เมื่อเปิดเผยว่าพระองค์เป็นพระเจ้าในช่วงตลอดอายุ 33 ปีของพระองค์เนี่ยพระองค์ทำภารกิจในช่วง 3 ปีสุดท้ายพระองค์ได้เปิดเผยความเป็นพระเจ้าของพระองค์ผ่านการรักษาคนมากมายนะครับแน่นอนครับพระองค์ประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าคือชีวิตของเราเมื่อตายจากโลกนี้ไปพระองค์ประสงค์ให้เราไปอยู่กับพระองค์บนฟ้าสวรรค์แต่ขณะที่พระองค์ทำราชกิจของพระองค์นั้นมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นครับไม่ใช่แค่เรื่องของการพูดเรื่องสวรรค์เท่านั้นนะครับแต่พระองค์ก็ทำการรักษาคนด้วย คำถามคือแล้วพระองค์รักษาทำไมครับอันนี้สำคัญนะฮะ พระองค์รักษาทำไมครับ เป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่คริสเตียนทุกคนต้องเรียนรู้จากพระเยซูคริสต์เลย พระองค์รักษา เพราะนี่คือ รูปแบบหนึ่งในการแสดงออกความรักของพระเจ้านะครับ พระองค์ประสงค์อยากสำแดง ความรักของพระองค์ผ่านการรักษาครับเพราะว่าทุกคนจริงๆแล้ว ผมเชื่อนะว่าเราได้เห็นคนป่วยเราอยากให้เขาหายจริงไหมฮะไม่มีใครครับพื้นฐานเห็นคนป่วยแล้วโอ๊ยขอให้แกป่วยหนักนะครับอันนั้นก็ อาจจะเป็นศัตรูของท่านแต่ว่านี่อันนี้ไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าพระเจ้าประสงค์อยากให้เรา มีส่วนในการรักษาเหมือนที่พระองค์ มีส่วนในการรักษาผู้คนมากมายและพระองค์ประสงค์อยากจะให้การรักษานั้นเป็นการแสดงออกถึงความรักนะครับเพราะฉะนั้นคริสเตียน กับการรักษาเป็นเรื่องที่สอดคล้องกันนะครับไปด้วยกันได้อยู่นะครับ ส่วนอธิษฐานของท่านนั้นจะเป็นอธิษฐานวางมือนะครับหรือไม่ได้วางมือจะสัมผัสลูกผมสัมผัสลูกไม่ได้ผมจับพวงมาลัยฮะผมสัมผัสลูกไม่ได้แน่นอนครับ แต่คือการอธิษฐานและบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าขอพระเจ้าทรงเมตตาที่จะ ให้อาการของยาดานั้นดีขึ้น ขอพระเจ้าจะเมตตาให้อาการของยาดานั้นได้รับการรักษาจากพระองค์ แต่ขณะที่ผมอธิษฐานอย่างนั้นผมก็ยังคงขับรถไปโรงพยาบาลอยู่นะครับ ไม่ได้หมายความว่าผมหยุดอยู่เฉยๆและก็ไม่ยอมรับการรักษาด้วยกระบวนการ ที่พระเจ้าก็เตรียมไว้เช่นกันผ่านคุณหมอที่มีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า เพราะฉะนั้นการรักษา ของพระเจ้าเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบนะครับทั้งผ่านคำอธิษฐานของเราและผ่านคุณหมอได้เช่นกันพระเจ้ามองเราแบบลูกครับแน่นอนครับพระเจ้ายิ่งใหญ่เป็นผู้สร้างฟ้าสร้างสวรรค์แผ่นดินโลกแน่นอนพระเจ้าสร้างเรา แต่ความสัมพันธ์ที่พระเจ้าอยากจะมอบให้คริสเตียน และให้คนมากมายที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าได้รู้คือพระเจ้าเป็นเหมือนคุณพ่อที่รักเรานะครับ และพระองค์อยากจะเป็นผู้ปกครองที่คอยดูแลเรา ผมเป็นพ่อ ผมอยากจะดูแลยาดาให้ดีสุด ผ่านทุกสิ่งที่ผมสามารถทำได้ภายใต้อำนาจและสิทธิอำนาจและกำลังที่ผมมีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณพ่อที่ดีเห็นลูกป่วยต้องพยายามรักษาลูกพระเจ้าที่เห็นลูกของพระองค์ป่วยพระองค์ก็อยากจะรักษาท่านเช่นกันนะครับและแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกการรักษาก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับและพระเจ้าก็ประสงค์ที่จะให้เราเรียนรู้ผ่านการรักษา ไปถึงคนอื่นด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงคนอื่นนั้นครับพี่น้องครับ ทำไมพระเจ้าพระเยซูคริสต์ที่คริสเตียนเชื่อเนี่ยนะครับ ถึงรักษาเราได้ ยังไม่ไปบอกนะครับว่ารักษาได้ทุกโรคแล้วทำไมบางคนหายบ้างไม่หายบ้างอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่ทำไมพระเจ้า ที่คริสเตียนเชื่อ และทำไมคริสเตียนถึงวางใจในความจริงนี้ให้พระองค์รักษาได้ อันนี้สำคัญนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าคริสเตียนเขามีการอธิษฐานเผื่อกันขอพระเจ้ารักษาเขา แล้วท่านไม่เข้าใจเงื่อนไขท่านจะงงครับเหมือนที่ผมงง แรกๆว่าเอ๊ะแล้วทำไมพระเจ้าถึงมารักษา สุขภาพร่างกายได้พระองค์เป็นใครหรอพระองค์เป็นพระองค์ไหนที่ ตรัสรู้หรือมีความสามารถพิเศษเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษถึงรักษาได้หรอครับ เงื่อนไขแรก ที่พระเจ้าที่คริสเตียนเชื่อ นั้นเป็นพระเจ้าผู้เป็น พระผู้สร้างนะครับอันแรก สร้างอะไรครับแน่นอนสร้างทุกสรรพสิ่งและที่สำคัญครับพระเจ้า สร้างเรา สร้างมนุษย์ขึ้นมาครับสร้างผมสร้างท่านทุกคนที่นี่นะครับและสร้างมาแบบไหนครับสร้างมาแบบดีด้วยนะครับไม่ได้สร้างมาแบบไม่ดีเหมือนที่บางคนเข้าใจโอ้พระเจ้าคุณก็สร้างมาไม่ดีให้มันบาปให้มันป่วยไข้นี่ไม่ใช่นะครับวันนี้มีคน เข้าใจพระเจ้าของเราผิดแล้วก็มีการคอมเมนต์เรื่องนี้เข้ามา พระเจ้าไม่ได้สร้างให้เราเป็นแบบนั้นครับพระเจ้าสร้างเรามาดีพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพระองค์สร้างแล้วพระองค์บอกว่าดีนี่นิ้วโป้งนะครับให้2นิ้วเลยนะดีนะครับดีมากด้วยนะครับพระเจ้าไม่สร้างอะไรไม่ดีครับดี แต่ เราต่างหากที่เลือกผมชอบใช้คำนี้นะครับเวลาผมพิมพ์ผมจะพิมพ์คำว่าเลือกเพราะว่าพระเจ้าให้สิทธิ ให้เสรีภาพในการเลือกของเรา มันไม่ใช่แค่เรื่องของเรากับพระเจ้าแต่เป็นทุกสิ่งบนโลกนี้พระเจ้าอนุญาตให้เราเลือกครับพี่น้อง แต่เรามักจะเลือกผิด แล้วก็ทางเลือกของเราที่เราเลือกนั้นมันส่งผลกระทบ ทุกทางเลือก มี ผลลัพธ์ของมันเสมอ และทางเลือกของมนุษย์ที่พระเจ้าสร้างมันทำให้เขาขาดจากความสัมพันธ์ที่ดีห่างจากความดีงามที่พระเจ้าสร้างเขานะครับ แน่นอนครับ เมื่อขาดจากความสัมพันธ์ที่ดี เมื่อขาดจากอัตลักษณ์แบบที่พระเจ้าทรงสร้าง ความเจ็บป่วยความไม่สมบูรณ์ต่างๆก็เข้ามาครอบครองนะครับ นั่นเป็นที่มาของการป่วยทางฝ่ายร่างกาย และฝ่ายจิตใจจิตวิญญาณด้วยนะครับ ยืนยันก่อนนะครับพระเจ้าสร้างเรามาดีพระเจ้าไม่ได้สร้างเราให้ป่วยนะครับพระเจ้าสร้างเรามาดี พระเจ้าสร้างเราให้สมบูรณ์พระคัมภีร์บอกสร้างแบบพระฉายของพระองค์คือเหมือนเป็นภาพสะท้อนของพระองค์นะครับ สมบูรณ์ดีเลิศเป็นพรกันและกัน และนอนไม่ตายด้วยซ้ำ แต่ด้วยความ ที่เขาตัดสินใจเลือกทำบางอย่าง มันส่งผลต่ออนาคตของเขา ทำให้เขาต้องเผชิญหน้าด้วยตัวเองครับ สิ่งที่เคยมีก็ขาดหายไป สิ่งที่เคยเป็นพระพรก็ห่างจากชีวิตของเขาไปนะครับ และพระเจ้าพระผู้สร้างนี่แหละ เป็นผู้เดียวที่สามารถจะรักษาเราได้ ผมยกตัวอย่างนะครับ วันนี้ถ้าผมเป็น เจ้าของ iPhone แล้วกันนะครับ ผมมี iPhone นะครับ แล้วถ้ามันพังมันแฮงบ้างมัน error บ้างจอมันแตกมันร้าวเนี่ย ผมต้องไปกลับไปหาผู้สร้างมันก็คือไป shop ของมันนะครับ ผมคงไป ซัมซุงไม่ได้เหมือนกันครับมนุษย์ของเราเวลาเข้าอู่ครับมันต้องไปถูกอู่นะฮะ เราทุกคนเมื่อป่วยไข้เราพยายามหาอู่นะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติเราทุกคนผมก็เคยเป็นครับหาทุกอู่ อู่นี้ดีอู่นี้เจ๋งนะไปมาหมดแล้วครับ แต่เราลืมอย่างหนึ่งว่า เราต้องกลับไปอู่ที่เป็นคนสร้างเราอะนะครับเพราะฉะนั้น คริสเตียนนะครับเราเชื่อ ว่าผู้ที่สร้างเรา คือเป็นผู้เดียวที่ดูแลและช่วยเหลือเราได้นะครับ ก็คืออู่ของพระเยซูครับ อู่ของพระเจ้า อู่ของพระผู้สร้างนะครับ